สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ กลุ่มแก๊สชีวภาพจากขี้หมูนะคะ เดี๋ยวขอให้พวกเราแนะนำตัวกันนะคะ นางสาวมาริกาชัยศิริค่ะ
นางสาวกาญชนิดวาทินค่ะ
นางสาววิทกาคันธาค่ะ
นางสาวศศิวิมล วรรณสุวงศ์ค่ะ
นางสาวอิทธิมาอินประเสริฐค่ะ
นางสาวมาริกาสมหานงค์ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงหมูกับบ่อแก๊สชีวภาพแล้วนะคะ พาเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะในสมัยก่อนเนี่ยเราอ่ะจะใช้การจุดไฟใช้เตาถ่านในการหุงหาอาหาร แต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยบางบ้านก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้เตาไฟฟ้าบ้าง แต่ที่ขาดไม่ได้ทุกบ้านเลยเนี่ยก็เห็นจะเป็นแก๊สหุงต้มหรือที่เราเรียกกันว่าแก๊สปิโตรเลียมนะคะ ก็ มันก็แพงเนาะก็ตกถังละหลายร้อยบาทเลยอะแต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีอยู่หมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาแทบไม่ต้องสั่งแก๊สพวกนี้มาใช้เลย หมู่บ้านนั้นก็คือหมู่บ้านป่าป่วยค่ะ ตำบลศรีบัวบานจังหวัดลำพูนเขาใช้วิธีไหนนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลุงมานพนะคะ ก่อนอื่นเลยจะถามว่าลุงมานพทำแก๊สมานานกี่ปีแล้วคะ
ประมาณสัก2 ปีเนี่ยครับ
อืมค่ะ แล้วก็ลุงใช้แก๊สมานานหรือยังคะ
แล้ว เราแปลงประมาณ2 ปีก็ใจแล้วก็เพื่อพี่น้องชาวบ้านใจตัวเฮีย
อืมค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายในการทำแก๊สล่ะคะ
เออ แก๊สนี่เปิ้นตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิ้นก็ช่วยมา100,000เนี่ยเนาะแล้วลุงก็ ช่วยตั้งก้าแหงเนี่ยเสียไปประมาณ170,000 180,000เนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วทางมหาลัยเขาได้อะไรกับเราหรือเปล่าคะ
ทำได้อย่างก็เปิ้นเอาตังค์มาให้เฮานี่เราก็แล้วแต่เปิ้นเปิ้นจะเปิ้นช่วยเปิ้นว่าบ่ให้มันเป็นสิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอันให้มันนั้น อย่างก็มลพิษอย่างเงี้ยบ่ให้มันมีมลพิษอย่างเงี้ยให้เอาแปลงบ่อแก๊สเนี่ยค่ะ
สร้างนานไหมคะกว่าจะเป็นโรงแก๊สได้
ลุงแปลงประมาณสักเดือนเนี่ยค่ะ
อ๋อลุงทำคนเดียวเลยเหรอคะ
ลุงนั่นแหละค่ะมันมีคนงานมาทำหรอก
อ๋อค่ะ
เร็วนะคะ1 ปี
คือ
เปิ้นมีลูกน้องหลายคนเราแปลงหลายเจ้าตัวแยกอ่ะ
แล้วแบบต่อท่อเข้าไปในหมู่บ้านเลยเหรอคะ
อันนี้ต่อเอาชาวบ้านมาช่วยกันขุดไปค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาชาวบ้านมาช่วยขุดอย่างก็เขาเดินต่อน้ำเนี่ยค่ะ
กว่าจะต่อครบทั้งหมู่บ้านนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไป เพราะว่าเขาช่วยกันหลายคนแล้วมันนานค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ต่อไปให้ แล้วไปจะต่อเข้าบ้านก็ต่อถ้าไปบ่ต่อก็บ่พร้อมเด้อบ่ต่อก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้ประมาณ40กว่าหลังคา40ปลายละ
แล้วทั้งหมู่บ้านมีกี่หลังคาเรือนเหรอคะประมาณ
มันประมาณ60กว่าหลังคา
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่
หมู่บ้านป่าป่วยนี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ใช้ไปหมดแล้วค่ะเพราะว่ามันประหยัดเดือนหนึ่งลุงจะเก็บเปิ้นประมาณ50บาท
ค่ะ
2 บอนะคะสองเจ้าไว้เนาะบอแก๊สมันมี2
ค่ะ
บอ แล้วก็ลุงเขาเอาคนละ20 บาทนี่เนาะ50 บาทแล้วเอาไว้ของกลางไอ้10
ค่ะ
บาท
ค่ะ
เพราะว่าลุงเขา2 คนนี่จะได้คนละ20 บาท
ก็ได้กำไร20 บาท
เพราะว่ามัน จะได้ประมาณ2,000เนี่ยค่ะแล้วก็แบ่ง
ต่อเดือนเหรอคะ
ค่ะต่อเดือนค่ะแล้วลุงประมาณ500-600เนี่ยเนาะ
ค่ะ
ได้2 คนคน500-600แล้วก็เอาไว้ของกลางเนี่ย10 บาทเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ทุกเดือนทุกเดือนถ้าบางคนที่ว่าใช้แก๊สเสี่ยงเป็นถังนี่มันจะเสี่ยงประมาณเกือบ400เนาะเดี๋ยวนี้แก๊สมันถังเป็น400กว่าบาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันมาใช้50 บาทบางคนที่มันมีน้อยไปก็50 บาทนี่โหอย่างมาแปลงไงเนาะบางคนที่มันมีน้อยคนเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วที่เพิ่นมีหลายคนที่เพิ่นใช้เปลืองนั่นก็คือเพิ่นว่าคุ้มไหมค่ะ
ก็ประหยัด ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงสำราญ
ค่ะคุณลุงสำราญ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงสำราญนะคะ เป็นคนที่ทำบ่อแก๊สชีวภาพของฟาร์มลุงมานพค่ะ ช่วยพาไปดู บ่อแก๊สหน่อยได้ไหมคะ
ดูบ่อ ได้
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็น นี่มันเป็นบ่อเติม บ่อเติมมันน้ำขี้หมูมันจะ น้ำมันจะลงมาที่บ่อเติมนี่ กับขี้หมูนี่ก็ ทีเนี้ยเพิ่นก็ลากเข้ามาใส่นี่ก็เอาน้ำเข้าใส่ กุนให้มันแหลวแหลวแล้วก็ปล่อยมันลงในบ่อ
อืม
เข้าไปบ่อมัก เดี๋ยวมันลงไปบ่อมักเดี๋ยวก็ขอเตรียมบ่อ มัก
อันนี้คือบ่อหมัก
อันนี้คือบ่อมักมัน นี่บ่อมัก
ทำไมมันถึงเป็นสีเขียวล่ะคะ
บ่อหมักจริงๆด้วย
อันนี้น้ำมันเลี้ยงปากบ่อมัน แต่มันมีน้ำกับแก๊สมันจะออกนี่
น้ำเลี้ยง
มันจะหัว
แสดงว่าแก๊สนี่อยู่ตังล่างน้ำ
แก๊สที่อยู่ข้างล่างนี่
อ๋อค่ะ
อันนี้มันไม่มีฝาปิดหรอกฝาบ่อมันหรอก
อ๋อค่ะ
ไอ้เราแก๊สมันจะออกไปนี่ไปส่งไปที่บ้าน นี่ตัวต่อนี่
อืมค่ะ
แล้วอันบ่ออันนี้บ่อ มักแล้วอันนี้ก็มาตัวดึงกากมัน มีประมาณนี้ อันนี้ต่ออันนี้ตัวอันนี้ดึงกาก
กากขี้หมู
ขี้หมู กากขี้หมูนี่มันก็จะไหลลงไป
อ๋อ
ไปที่ตากลานตากนะ แล้วน้ำมันจะอยู่สองบ่อนี้อยู่สองบ่อนี่ นี่บ่อโล้น
บ่อโล้น
บ่อโล้นนี่
บ่อโล้นนี่คืออะไร
น้ำมันมีนักล่างคอกนี่มันจะไหลออกมานี่มันจะ ด้วยตามท่อนี่มาตกนี่
บ่อนี้ก็คือบ่อโล้นเนี่ย
ไอ้บ่อโล้นนั่นน่ะ นั่นน้ำมันหายใจเร็วแล้ว มันจะออกมานี่จะออกมานี่ไปหาสระ
แล้วในสระคือเป็นน้ำเสียหรือว่าเป็นน้ำธรรมดา
เป็นน้ำเสียกับน้ำเยี่ยวหมูน้ำล่างคอกมันนะ
อ๋อ
อันนี้เอาไปใส่ฮด
พัก
พักได้
แล้วตรงนี้ล่ะคะ
แล้วตรงนี้มันเป็นกากมัน ที่กากมันจะออกมานี่แล้วอันนี้เอา ไปตากขายก็ได้นี่ เอาเป็นปุ๋ย
อ๋อ
เป็นปุ๋ยมัน
แล้วที่นี่เอาขายก็ได้
ก็เนี่ยขายค่ะ
เป็นปุ๋ยขี้หมูเลยเหรอ
ปุ๋ยขี้หมูอ่ะ กากขี้หมู อันนี้ก็ บอ ตัวนี้เขาใครเอากากมันออกเขาเอาตัวนี้พอมาไปที่ตากนะ เดี๋ยวขอมันไหลไปเลย
อ๋อ
อ๋อลุง
จะทำให้มันไหล
มันไหลไปเลยพอมันนะ ตัวนี้มันเอาออกไปที่เดี๋ยวเอาไปตากคุณไปพอวันละ เดี๋ยวมันออกไปละ
โอ้โหเหมือนแบบ
อ๋อแล้วมันก็จะแห้ง
ลาวาเค้กค่ะ
ลุงคะแล้วมันไม่เต็มเหรอคะ
มันออกไปพวกอะมันจะเจ็บมากกว่าออกไปตาก
คืออันนี้ก็คือเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอันแห้งๆในมันก็จะ
หมายถึงว่าถ้ามันแห้งจน มันอุดรูนะทำไง
มันลงไปได้อีก
ได้
ลงไปข้างล่างนั่นได้อีก ลักษณะของบ่อแก๊สคืออันนี้คือที่เขาอยู่นี่คือเป็นบ่อแก๊สเลยมันก็
เดี๋ยวชื่อนี้ที่หลังบ่อแก๊สนะ
อ๋อคือแค่
ช่วง
ช่วงนี้
ช่วงนี้มาอยู่ขนาด นี้เนี่ย พูดอะ ไปพูดนะประมาณพวกนี่8 เมตรนะความกว้างของมันนะ
ค่ะ แล้วบ่อแก๊สชีวภาพนี่แบบมันมีแบบ อันนี้คือเป็นบ่อลักษณะอย่างไรเรา
บ่อลักษณะมันแบบพิษโดม
พิษโดม
พิษโดม
แต่ว่าไปเห็นเป็นโดมเลย
เดี๋ยวนี้มันหันแล้วมาอยู่ในดินนี่
อ๋อเพราะมันอยู่ในดิน
กลบแล้ว
กบแล้ว ถ้าหันเราอยู่แบบอยู่ในดินก็ต้องพอที่แบบนี้
อ๋อ แบบที่ลุงมีนี่มันก็ได้
แบบนี้นี่
ค่ะ
กว้างอย่างใดก็ ขายเอาที่นี่
ค่ะ
อันนี้มันประกบมันก้ามกบไว้มันก็ระเบิด
อ๋อ แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือมันต้องกลัวระเบิดละ
มันกลัวระเบิดละ
ค่ะ
กินถุงไว้ละ
ปลอดภัย
เดี๋ยวนี้มาหันกับปากบ่อมัน
คุณลุงคะคือแบบที่เอามานี่คือเอามาได้ยังไงคะขอดูแบบหน่อยได้ไหม
เอามาที่มันจะสร้างบ่อตังงานบริษัทตังมซเพิ่นเอามาให้ ทางบริษัทเนี่ยมาสร้างเนี่ย ต้องพอตามแบบมัน
ขอดูหน่อยเลยค่ะ อ๋อแบบนี้คือว่าเปิ้ลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว
มาให้เรียบร้อย
ค่ะ และลุงก็มาทำตามแบบเลย
มาทำตามแบบ
ใช้เวลาทำประมาณหมื่นก็เจ้า
เป็นเดือน
เดือน กี่คนเจ้า
6 คน7คนเนี่ย
หลาย ค่ะ
แล้วงบประมาณนะคะเอามาจากไหน
งบประมาณมันตอนนี้เพราะว่ามันมาตั้งมซ จากมซมาหาที่บริษัท ครับมาแล้วบริษัทมาที่ผมผู้ทำ
ค่ะ
บริษัท
อันนี้
กินไลท์นะคะกินไลท์เทคโนโลยีนี่ก็คือว่าส่งมาให้ลุงทำ
ส่งมาให้ลุงเป็นคนทำ
ค่ะ แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายในการทำบ่อก๊าซชีวภาพนี่ประมาณเท่าใดเจ้า รวมทั้งหมด
มันรวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบ200,000เนี่ยค่ะ200,000เนี่ย แล้วแต่ของระยะมัน
มันต้องทำเรื่อยๆไหมคะเหมือนต้องซ่อมหรือ
ก็
ปรับปรุง
ทำไปเรื่อยๆค่ะ
มีซ่อมของยังไงเจ้าท่าน
ก็พอซ่อมนึกมันก็ บ่อมันนี่เริ่มน้ำนี้
แต่จะมี
ที่บ่อโลนี้อันมันมีบ่อโลนี้เวลามันเก็มเนี่ยนะมันปูนมันผุอะไรมันล่มมี ซ่อมเหมือนกันนะ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากเจ้าที่พาชมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับป้อหลวงสายฝนนะคะ เป็นป้อหลวงของหมู่บ้านป่าป่วยค่ะ เราจะมาถามกันว่าใครเป็นคนที่เริ่มทำโครงการนี้คะ
คือก็ความที่เริ่มมาก็คุณหลวงเป็นคนต้นคิด แล้วก็ ว่าเรา จะเอากันอย่างใดพอดีมัน มีของอยู่ในหมู่บ้านเราเนาะแล้วของถ้าเราจะเอามาใจเนี่ยเราจะแยกอย่างไรกันมาประชุมหารือกันเกี่ยวกับโครงการนี้ แล้วก็พอดีเข้าไปประชุมที่เทศบาล ของตำบลศรีบัวบานเนี่ย
แล้วใครเป็นคนช่วยเหลือเงินช่วยเหลืออย่างนี้คะ
คือได้เงินมาก้อนหนึ่งมาจากเทศบาลตอนนั้นสมัยนั้นเป็นยังเป็นอบตอยู่ แล้วก็มีงบจะเป็นงบของทางสาธารณสุข
เจ้า
ได้เงินประมาณ40,000
ค่ะ แล้วก็เอามาทำก๊าซธรรมชาตินี่
แล้วก็เอาได้เงินมาแล้วก็เอามาซื้อต่อ แล้วก็เอามาวางจากบ่อเนี่ยเข้าหาหมู่บ้าน
แล้วทำมานี่มันมีผลดีกับผลเสียจะได้พ้องคะ
คือผลดีก็คือ เหมือนคือถ้าผลดีนี่อัน ด้านการเรียนรู้นี่ เราก็ให้โอกาส คณะนักศึกษาเนาะแต่ละรุ่นแต่ละนี่ไปแต่ละปีรุ่นว่าใหญ่ใหญ่น้อยแต่มาถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยเพิ่นก็มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับว่าความใจแล้วความเป็นมาของหมู่บ้านเนี่ยมันใจแล้วมันเป็นอย่างใดมีผลดีผลเสียก่อเนาะคือผลดีกับพี่น้องชาวบ้านได้รับผลประโยชน์ จากที่เราเดิมจะซื้อแก๊สน่ะอย่างน้อยว่าเดือนหนึ่งต้องถังหลังคาไหนนะ
เจ้า
ประมาณก็แก๊สเดี๋ยวนี้ก็แพงเนาะ
ค่ะแพง
300กว่าบาทกับ400นะแล้วพ่อหลวงคิดว่า300บาทต่อครัวเรือน ที่แล้วก็มันมีอยู่40ปลายครัวเรือนที่ใจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ เดือนหนึ่งประมาณหมื่นประมาณ12,000 12,000เนี่ยบ้านพ่อป่วยเนี่ยประหยัดกับพลังงานแก๊สไปละ คือว่าพี่น้องชาวบ้านได้รับผลประโยชน์เนาะคือว่าได้รับก็คือลดรายจ่าย ส่วนตัวเนี้ย
อ๋อในหมู่บ้านนี่ก็คือใจฟรีไปเลยกะค่ะ
แต่มีการจัดการบริหารอยู่คือว่า เอาอันราคาละ50 บาท
หลังคาละ50 บาทต่อเดือน
ต่อเดือน แล้วก็เอาให้กับไอ้เจ้าของฟาร์มเนี่ยเพราะว่ามีสองบ่อ บ่อนี่ก็คือเพิ่นจัดการบริหารของเพิ่น มีป้อนฟอร์มป้อนขี้หมูขี้หยังเข้าบ่อคือมันแก๊สเนี่ยคือมันมีสม่ำเสมอตลอดใจตลอดวันเลย ตลอดคืนเลยอะแล้วก็เอาให้เพิ่นบ่อละ20สองบ่อเส้น40เนาะแล้ว10 บาทนั่นก็เอาเข้ากองทุนของหมู่บ้านเนี่ยเวลาต่อเสียก้าหยังก้าอ่ะเอาก็เอาตัวเนี้ยไปใจ ข้อเสียนี่มันแต่ก่อนข้อเสียก็คือมัน คือว่ามันข้อเสียจากใจแก๊สนี่มันมีแต่เพราะมันใหม่อยู่เนาะเพราะว่ามันการที่ว่ามันจะรุจะเสียนี่มันยังมีน้อยอยู่ภายในปี2 ปี3 ปีเข้ามานี่มันก็ยังมีปัญหาแต่ว่าปัญหานี่มันใจถามว่าปัญหาที่ใจนี่มันมีผลเนี่ยมัน เต็มที่ก็บอกได้เลยว่าเต็มที่แก๊สถึงวันนี้ความดันยังเหลือ50 60นี่ใจทุกหมู่บ้านแล้วนะทุกหลังคาเลยนะ
ค่ะ
ยังเหลือความดันยังมีเป็น50-60
ก็คือใจเหมือนแก๊สทั่วไปธรรมดาเนี่ย
ทั่วไปธรรมดาเนี่ยหุงต้มได้สบาย
อ๋อก็บ่มีผลอะหยังสักอย่าง
มีแล้วก็ยังสมมุติว่าบ้านเรานี่มีงานขาวดำงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้แก๊สที่จะให้ใช้ฟรีไปเลยตลอดงาน
อ๋อค่ะ
มันมีการเก็บเป็นสักบาท
ค่ะ
ช่วยเหลือชาวบ้านเลยใช่
วันนี้น้องก็ขอขอบคุณพ่อหลวงนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกน้องค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ความดันของแก๊สว่า มันมีความดันเท่าใดสองบ่อเนี่ย จะหลังจากคนใจกันนี่เนาะแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีประมาณ50ปลายแล้ว
ก็คือที่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่แก๊สอันนั้นน้ำ
อันนี้น้ำอันนี้เปิ้นวัดความดันของแก๊สเขาเนี่ยที่สองบ่อเนี่ยเปิ้นแก๊สเนี่ยมันมีความแห้งเท่าใดอ่ะความดัน
ถ้าแรงดันแก๊สมันจะพุ่งขึ้นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวพอเนี่ยที่มันแบบนี้นะ
ความสูงอ่ะ
ที่ต้องมันจะมีนี่
ตัวนี้
อ๋อถ้าเอาออกมามันก็
ถ้าเอามามันมีความดันก่อนมันก็เต่าเดียว เหมือนอย่างน้ำธรรมดานะ ถ้าว่าเอาเปิดแก๊สเตาเดี๋ยวนี้เราจะหัว
อันนี้มันมี
แหงดันมันมีเท่าใดอ่ะ
นี่นะ อันนี้มันมีเนาะ มันมีแรงดัน
อันนี้ก็จะถึง50ประมาณ
50ปลายนะ51 52เนี่ย ปะเลอะพอใจปะเลอะ
ตอนเจ้าก็พอพูดนะที่มันนั้นน้ำมันแบบนี้นะเวลาใจกันนี่
40 กว่าครัวเรือนนี่นะ 40 กว่าครัวเรือนใจถึงวันนี้นะ
ถ้ามัน
ปะเลอะ ซึ่งมีผลกระทบอย่างไรอย่าง ใจหุงต้มทำได้ตลอดวันตลอดคืนเลย เพิ่นก็ว่ามันประหยัดแต่ว่าแล้วก็มันสร้างงานสร้างรายได้ให้กับ กลุ่มแม่บ้านเพิ่นอ่ะ แทนที่มันประหยัดไปกาแค่อ่ะ4 5 20 2,000 ก็ประมาณ 3,000 เลย แล้วอันนั้นก็เป็นการประหยัดของเพิ่นไปเลยในตัวว่าเพิ่นแก้เสีย30 บาท ต่อเดือน แต่เพิ่นมีกำไรใครอย่างนั้นแล้วเพิ่นก็อย่างเพิ่นกลุ่มของเพิ่นเข้มแข็งแล้วเพิ่นก็สามารถบริหารกันได้
ทำเป็นธุรกิจได้เลย
ในธุรกิจก็เลยส่งออกมีออเดอร์เรียบร้อย
โอ้ ไม่หมดนะครับเนาะ
เรื่องนี้แหละ
เราสาธิตให้ ว่า
นี่นะ
ความแห้งอย่างแก๊สนั่นแหละ
มีตัวรีมีตัวอย่างนี้ด้วยรีแก๊ส
มี
เขาลีท่านก็ได้ลีก็ได้
ถ้ายังหมู่บ้านนี้เขาจะไปซื้อแก๊สมาเลย คือมันมีอย่างเดียวกันหมดออกหูเดียวนะ
อ๋อ
ใจเหมือนเดียวกันหมดว่าให้ว่า ใครจะต้องใจหูใหญ่หรือเปิ่นได้ต้องมีมาตรฐาน
อืม
การใจคือว่าเอามาตรฐานของแก๊สที่เขาซื้อของเปิ่นมานะมันมีอยู่แล้ว
หัวแก๊สเบอร์อย่างนี้มาแล้ว
มันจะมีของนะมันหูมันถึงพอใหญ่หูน้อยมันจับพอดีเลย
เจ้า
มันประหยัดยังตรงยาวนี่เป็นแค่เอากันจ้องบอกแล้วก็โคตรไปใส่มันออกมัน
แก๊สธรรมดาเนี่ย
เดือดแล้ว
สม่ำเสมอเลย ปัญหาคือว่า มันความเฮงมันมีพอ
พวก แล้วก็มาม่าใช่ไหม เออเร็วมากอ่ะ ถ้าหิวจัดนี่คือแบบ
มันคือความร้อนมันก็อย่างแก๊สเอาเนี่ยไปซื้อของกรมมาเนี่ยแหละ คือว่ามันเตมันนี่มัน ถ้าเป็นเจ้าของฟาร์มเป็นบริหารดีสบาย ก็แหละความดันมี ถ้าเขาถึงขั้นว่าเก็บให้เปิ้นซาวเจ้าของบ่อแต่ละฝั่งนะให้เปิ้น หลังคาไหนนะเอาให้เปิ้นบ่อที่ซาวบ่อที่ซาวเอาของกลางติ้มเนี่ย ก็คือเปิ้นดูแลอย่างดีเลยว่าเขาว่าขาดแคลน
ป้าคิดยังไงกับโครงการที่เขาทำออกมาคะ
ก็ดีดีต่อชุมชนค่ะ
ค่ะ
ช่วยหมู่บ้านช่วยชุมชนประหยัดแล้วก็พลังงานนี้เราเอามาใช้ภายในหมู่บ้านของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย
กลิ่นขี้หมูอะไรก็ไม่มีแล้วแล้วก็ยังได้แก๊สในราคาที่แบบ
ไม่มีค่ะไม่มี ค่ะ
ค่ะที่ถูกด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณป้ามากเลยค่ะวันนี้ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ที่พวกเราได้พาเพื่อนๆไปดูการทำแก๊สชีวภาพจากขี้หมู หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ยังไงพวกเราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย